มีอะไรก็ไม่ดีเท่ามีธรรม มีค่าล้ำเลอเลิศประเสริฐศรี มีอะไรเท่าไรในโลกนี้ ก็ไม่ดีเท่ามีธรรมประจำใจ ธรรมจารีสุขังเสติ ผู้ประพฤติธรรมย่อมอยู่เป็นสุข ธัมโมหเวรักขติธรรมจาริง ธรรมะนั่นแหละย่อมรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม ธัมโมสุจินโนสุขมาวหติ ธรรมะที่บุคคลประพฤติปฏิบัติดีแล้ว ย่อมนำความสุขมาให้ ณทุกขติงคัจฉติธรรมจารี ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมไม่ตกต่ำและเดือดร้อน ท่านสาธุชนคนดีผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน วันนี้เป็นวันพระ เป็นวันดี เป็นวันที่เราจะต้องทำคุณงามความดี เพิ่มพูนกุศลบุญญาบารมีเป็นกรณีพิเศษ วันนี้เป็นวันศีล เป็นวันที่เราจะต้องรักษาศีล ศีลห้า ศีลแปด ศีลอุโบสถ ตามแต่กำลังศรัทธา หรือเวลาความสะดวกที่เราสามารถจะประพฤติปฏิบัติได้ บางท่านบางคนอยากจะเพิ่มพูนบารมีมากยิ่งขึ้น ก็จะรักษาอุโบสถศีล ไปนอนปฏิบัติธรรม ไปพักปฏิบัติธรรมอยู่ที่วัด ดังเช่น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราช พ่อหลวงรัชกาลที่ 9 พอถึงวันศีลวันพระ พระองค์ก็จะรักษาอุโบสถศีล ไม่บรรทมหรือนอนบนฟูก ทราบว่าพระองค์เอาผ้าขาวปูที่พื้น และก็ทรงบรรทม และก็ปฏิบัติธรรมตลอดทั้งวัน ในวันนั้นคือรักษาอุโบสถศีล เป็นแบบเป็นอย่างให้กับพระสงฆ์นิกรทั่วไป วันศีลวันพระ เป็นวันสำคัญสำหรับชาวพุทธเรา เป็นวันฟังธรรม เรียกว่าวันธรรมสวนะ เป็นวันประชุมฟังธรรม ชาวพุทธเราก็จะลงวัด ฟังเทศน์ฟังธรรม เพื่อขัดเกลาจิตใจ ได้ศึกษาพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยมีพระสงฆ์เป็นผู้ถ่ายทอด วันเวลาก็เคลื่อนคล้อยมาโดยลำดับญาติโยมทั้งหลายอย่างรวดเร็ว เหมือนกับตะวันดวงตะวัน เดี๋ยวขึ้น เดี๋ยวลง เดี๋ยวขึ้น เดี๋ยวลง หมุนเวียนเปลี่ยนไป ไม่มีวันที่จะหยุดนิ่ง เป็นเครื่องเตือนจิตเตือนใจของเราว่าชีวิตของเราก็ไม่หยุดนิ่งเช่นเดียวกัน ชีวิตของคนเราก็หมุนไปสู่ความแก่ความเจ็บความตาย เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะจากโลกนี้ไป ให้เราสั่งสมบุญกุศลคุณงามความดี ให้เรานึกว่าเราเกิดมาเนี่ยเพื่อทำความดีทำประโยชน์ ทำชีวิตของเราให้เกิดประโยชน์แก่ตนเองแก่ผู้อื่น ทำชีวิตให้หลุดพ้นจากความทุกข์ อย่างนี้ ถึงเราจะเกิดในภพในชาติไหนๆกิเลสความเศร้าหมองอยู่ในจิตในใจของเราก็จะลดน้อยลง วันพระวันนี้หลวงตาขอนำหลักธรรม มากล่าวให้ท่านทั้งหลาย เป็นเครื่องปลอบโยนจิตใจเป็นแนวทางในการปฏิบัติชีวิต ให้ชีวิตของเราเป็นสุชีวิตเป็นชีวิตที่ดีงามมากยิ่งขึ้น หัวข้อธรรมนี้ มีชื่อว่าอปันนกะปฏิปทาข้อปฏิบัติที่ไม่ผิด คือปฏิบัติอย่างไรก็มีความถูกทั้งสิ้น ไม่มีความผิดเลยมีแต่ประโยชน์มีแต่ความถูกต้อง เกิดขึ้นอย่างเดียวอปันนกะปฏิปทาข้อปฏิบัติที่ไม่ผิดมีอะไรบ้าง ข้อที่หนึ่งอินทรีย์สังวร ให้สำรวมอินทรีย์อันได้แก่ตาหูจมูกลิ้นกายและใจ ไม่ยินดียินร้าย ในเวลาตาเห็นรูปหูฟังเสียง จมูกดมกลิ่น ลิ้นลิ้มรสกายถูกต้องโผฏฐัพพะหรือสัมผัสจับต้อง ใจรู้อารมณ์ต่างๆทำไมท่านถึงไม่ให้ยินดียินร้ายเพราะว่าการยินดีก็เป็นทุกข์ การยินร้ายก็ยิ่งเป็นทุกข์ ยินดีทำไมถึงเป็นทุกข์ การยินดีนั่นแหละ ยิ่งมีความทุกข์มากกว่ายินร้าย เพราะอะไรเพราะว่าเรายินดีตอนแรกๆเราก็ยังไม่เห็นความทุกข์เราก็จะมีความสุขมีความชอบใจ สบายใจก่อน แต่เมื่อ ความสุขนั้นมันจางคลายไปหายไป เราก็จะมีความทุกข์โทมนัสมากยิ่งขึ้น ยกตัวอย่างเช่น เรามีลูกเราได้ลูกลูกหญิงลูกชายก็แล้วแต่ เรามีความสุขดีใจที่มีลูกไว้สืบตระกูล ไว้สืบสกุล ยิ่งโตวันโตคืนก็ยิ่งน่ารัก แต่เมื่อ ลูกของเราเกิดเจ็บป่วยลงเจ็บไข้ได้ป่วย เราก็เริ่มเป็นทุกข์แล้ว ยิ่งไปหาหมอหมอบอกว่าเป็นโรคร้ายเป็นโรคมะเร็งจะต้องตายภายใน3วัน5วัน7วัน เราก็ยิ่งมีความทุกข์มากยิ่งขึ้น มีความโทมนัสมากยิ่งขึ้น ถ้าลูกเราตายลงตามกำหนดที่หมอกล่าวไว้เราก็ยิ่งมีความทุกข์ แสนจะขาดใจ สุดแสนจะขาดใจ เนี่ยเรียกว่าความยินดีมันก็เป็นทุกข์ ความยินดีเป็นทุกข์เหมือนกับเรากินขนมหวาน เหมือนกับเรากินอาหารอร่อยอร่อยพอกินเข้าไปแล้วก็อร่อยอร่อยแต่เมื่อมันมีพิษท้ายๆ เราก็จะมีความทุกข์มากยิ่งขึ้นเพราะพิษมันทำร้ายเรา ยิ่งความยินร้ายเราไม่ต้องพูดถึงว่าจะเป็นเหตุก่อทุกข์อย่างไร เมื่อเกิดความยินร้ายขึ้นเราไม่พอใจไม่ยินดี ไม่เกิด ไม่ พอใจในอารมณ์ของเราเกิดความพลุ่งพล่านขึ้นมา เกิดความขัดเคืองขึ้นมา ตีอกชกตัว ขว้างสิ่งของต่างๆ พรุสวาจาพรุสวาจาออกมาพรุสวาทออกมาใส่คนข้างๆนะยิ่งเกิดความหงุดหงิดงุ่นง่าน ทำลายสิ่งต่างๆทำร้ายตัวเองทำลายคนอื่นเนี่ย เรียกว่ามันเป็นทุกข์ มันเป็นทุกข์ทำให้เราวุ่นวายใจทำให้เรา พลุ่งพล่านใจเหมือนกับน้ำที่เดือดเดือด เพราะฉะนั้น พระพุทธองค์จึงสอนไม่ให้เรายินดียินร้ายให้สำรวมอินทรีย์ อินทรีย์ก็คือตาหูจมูกลิ้นกายใจในเวลาที่เราเห็นรูป เห็นก็สักแต่ว่าเห็นไม่ต้องไปปรุงไปแต่ง ถ้าเราปรุงแต่งว่าสวยว่างามว่าขี้เร เราก็จะเกิดความยินดียินร้าย เราก็เห็นสักแต่ว่าเห็น เห็นตามหน้าที่มองดูตามหน้าที่ ได้ยินเสียงก็เช่นเดียวกัน ไม่ต้องไปปรุงไปแต่งว่าเสียงหล่อเสียงเพราะเสียงไม่เพราะ เสียง ไม่เป็นที่สนใจ กลิ่นก็เหมือนกันกลิ่นเหม็นกลิ่นหอมรสก็เหมือนกัน รสอร่อยรสไม่อร่อยรสจืดรสเผ็ดรสเค็ม สัมผัสก็เหมือนกัน สัมผัสที่เราจับต้องมันแข็งกระด้างมันเจ็บมันปวด ยิ่งใจเราปกติใจเรานี่ สัมผัสอารมณ์มันจะทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเห็นก็ดีได้ยินก็ดี ได้กลิ่นก็ดีสัมผัสอะไรต่างๆมันก็จะมารวมอยู่ที่ใจ ใจเราก็จะหมกมุ่นกลัดกลุ้มอยู่ เพราะฉะนั้นให้เรามีสติรู้ตัวทั่วพร้อมเห็นสักแต่ว่าเห็น ได้ยินก็สักแต่ว่าได้ยินเมื่อมีอารมณ์เกิดขึ้นในจิตในใจเรา เราก็อย่าเอามาปรุงมาแต่งมาคิดให้เกิดความทุกข์ใจ ให้เรามีสติรู้ตัวทั่วพร้อมเมื่อมีสติรู้ตัวทั่วพร้อมความทุกข์ก็จะไม่เกิดในจิตในใจเรา ใจเราก็จะไม่เป็นทุกข์ไม่กลัดกลุ้มเพราะความทุกข์ที่กำลังรุมเร้าอยู่ในจิตในใจเรา ทุกข์ก็ทุกข์ไปแต่ใจเราไม่ทุกข์อย่างนี้เป็นต้น ข้อปฏิบัติไม่ผิดอย่างที่สอง ก็คือโภชเนมัตตัญญุตาความเป็นผู้รู้จักประมาณ ในการบริโภค ปกติคนเราถ้าหิวก็จะรับประทานได้เยอะอร็ดอร่อยกินได้มาก ไม่รู้จักประมาณ กินจนท้องแตกก็มีเหมือนกับชูชกนี่เรียกว่ากินด้วยความโลภ กินด้วยความโกรธกินด้วยความหลง คนเราถ้ากินด้วยความโลภกินด้วยความโกรธกินด้วยความหลง ก็จะไม่รู้จักประมาณ กินด้วยความโกรธโกรธให้คนโกรธให้คุณพ่อโกรธให้คุณแม่ ก็กินด้วยความโกรธ หรือไม่กินเลยไม่กินข้าวกินปลาก็เป็นทุกข์เป็นทุกข์ต่อร่างกายเป็นโทษต่อร่างกาย กินด้วยความหลงหลงไหลติดในรส ติดในรสติดในเหล้าติดในยาจิตติดในเครื่องดื่มต่างๆ ติดในอาหารการอยู่การกินไม่ได้กินเจ้านี้แล้ว กินไม่ได้กินข้าวไม่ได้ไม่ได้กินเนื้อกินข้าวไม่ได้ ไม่ได้กินกับแกล้มด้วยนะก็กินข้าวไม่ได้ไม่ได้เป๊กสองเป๊กก่อนก็กินข้าวไม่อร่อย เพราะฉะนั้นเราต้องมีสติในการรับประทานการรับประทานอย่างมีสติคือรับประทานแต่พอดีต่อร่างกายของเราก็จะไม่อึดอัด ทำให้ร่างกายไม่อ้วนเกินไปไม่ผอมเกินไป บางท่านบางคนท่านมีหลักในการบริโภค ก่อนจะบริโภคอาหารท่านก็จะดื่มน้ำเสียก่อนสักหนึ่งแก้วหรือครึ่งแก้ว แล้วก็รับประทานอาหารไป ให้เหลือสักพอประมาณแล้วก็รับประทานของหวานผลหมากรากไม้ไปและดื่มน้ำเข้าไปก็พอดีอิ่มอิ่มพอดีไม่อิ่มจนเกินประมาณ บางคนอิ่ม อิ่มจนพุงกางอิ่มจนท้องแตกเหมือนชูชกอันนี้ก็ไม่ไหว เพราะว่า ความไม่รู้จักพอประมาณในการรับประทานอาหาร ในการบริโภค ทำให้ร่างกายเราได้รับโทษได้รับพิษภัยต่างๆคำว่าบริโภคไม่ใช่บริโภคอาหารอย่างเดียวบริโภคอย่างอื่นก็เหมือนกัน การบริโภคโซเชียลทุกวันนี้คนจะบริโภคโซเชียล บริโภค สื่อต่างๆที่เกิดขึ้นทางโซเชียลไม่ได้หลับไม่ได้นอน เหมือนลูกหลานของเราติดโซเชียล ก็จะเรียกว่าไม่รู้จักประมาณก็ทำให้ร่างกายอ่อนเพลียเป็นโทษเป็นพิษเป็นภัยเพราะฉะนั้นเราต้องรู้จักประมาณเอาแต่พอดีพองามพอดีพองามของแต่ละท่านแต่ละคนก็ ประมาณเอาเองของตัวเองเพราะพอดีของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกัน ให้รู้จักประมาณถ้าเรามีสติในการบริโภคเราก็จะรู้จักประมาณของเราข้อที่3ชาคริยานุโยคะ การประกอบความเพียรเป็นผู้ตื่นอยู่เสมอ คือไม่ใช่หลับอยู่ตลอดหลับทางร่างกาย หลับทางร่างกายเพราะความอ่อนเพลียจากการทำงานทำการจากการเที่ยวเตร็ดเตร่ เราต้องเป็นผู้ตื่นตลอดตื่นตลอดตื่นจิตตื่นใจตื่นใจที่จะ ฝึกใจของเราให้ฝักใฝ่อยู่กับการทำบุญกุศลทำคุณงามความดีไม่ใช่หลับไหล หลับนี่คือเป็นผู้หลับเพราะความประมาทไม่สนใจว่าชีวิตของเรานั้นสั้นนิดเดียว เราจะอยู่โลกนี้ไปไม่รู้ถึงพรุ่งนี้หรือเปล่าพระพุทธเจ้าพระองค์ท่านสอนไว้บอกว่า ความดีเราต้องรีบทำวันนี้ เราอย่าผลัดวันประกันพรุ่งไม่รู้ว่า เราจะตายพรุ่งนี้หรือไม่ เราจะมีชีวิตอยู่พรุ่งนี้หรือไม่ เห็นไหมแต่ละท่านแต่ละคน ที่เราได้ยินข่าวคราวบางคนเจอกันตอนเช้าสายตายซะแล้วเจอกันตอนสายเย็นตายซะแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็อย่าได้เป็นผู้หลับไหลอยู่ตลอดต้องเป็นผู้ตื่น ตื่นขึ้นมาเพื่อทำความเพียรในการทำความดีในการสร้างประโยชน์ทำชีวิตให้เราของเราให้มีคุณมีค่า นี่แหละท่านทั้งหลายข้อปฏิบัติที่ไม่ผิด3ประการที่จะทำให้ชีวิตของเราดีงาม ชีวิตของเรามีคุณมีค่าชีวิตของเราเป็นชีวิตที่เจริญรุ่งเรืองตลอดคือข้อปฏิบัติที่ไม่ผิด3ประการสำรวมอินทรีย์มีสติ ในการดูรูปฟังเสียงดมกลิ่นลิ้มรสอะไรต่างๆรับอารมณ์ในการรับอารมณ์มีสติในการรับอารมณ์ มีสติในการบริโภคอาหารให้รู้จักประมาณ มีสติในการเป็นผู้ตื่นอยู่ตลอดไม่เป็นผู้หลับไหล หลับไหลลืมชีวิตมัวเมาในชีวิตจนเกินไปจนคิดว่าชีวิตนี้จะยั่งยืนยาวไม่มีวันที่จะแตกสลายเพราะฉะนั้นก็ขอให้ท่านทั้งหลายมีความสุขในการดำเนินชีวิตมีธรรมประจำจิตประจำใจชีวิตของเราจะได้งดงามด้วยหลักศีลหลักธรรมชีวิตของเราจะได้มีคุณค่า มีความสุขมีความสุขที่สงบมีความสุขที่ทำให้จิตใจเราร่มเย็นเป็นสุขตลอดไป ธรรมะสวัสดีเจริญพร